ครับ สวัสดีครับผมอาจารย์โอ๊คนะฮะโรงเรียนกวดวิชาโอภาสนะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด สาม สาม สี่ แปด นะครับ ทางโรงเรียนกวดวิชาโอภาสนะฮะได้ทำวิดีโอเพื่อการศึกษานะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิชาคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์นะครับ ขอให้น้องๆนี่นะฮะเข้าไปดูได้ที่นะครับ YouTube นะฮะหรือ Google นะครับ โดยน้องๆสามารถพิมพ์ คำว่า อจุดโอ๊คหรืออาจารย์โอ๊คนะครับ แล้วก็จะมีนะน้องๆสามารถเข้าไปดูได้ฟรี โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับ ซึ่งทางอาจารย์ ทำวิดีโอเพื่อการศึกษานี้นะฮะเพื่อที่จะเป็น วิทยาทานให้แก่นักเรียนนะครับ โดยที่จะให้ดูฟรีโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายนะฮะสามารถเข้าไปดูได้ที่ YouTube ก็ได้ Google ก็ได้นะครับ ฟรีนะฮะ น้องๆไม่ต้องเกรงใจนะฮะสามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับ โดยพิมพ์คำว่า อจุดโอ๊คนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีนะครับ